จังหวัดเชียงราย เปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคเหนือครั้งที่ สามสิบแปด นครเชียงรายเกมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย นายพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคเหนือครั้งที่ สามสิบแปด นครเชียงรายเกมครั้งที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กนักเรียนในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมในการเล่นกีฬา เพื่อการออกกำลังกายเสริมสร้างความรักความสามัคคี มีระเบียบวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ควบคู่กับวิชาการ เพิ่มพูนทักษะกีฬาขั้นพื้นฐาน พัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศ และมุ่งสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ ในระดับสากล ภายใต้หลักการที่ว่ากีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ มีเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมทีม และคณะนักกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมอย่างคึกคัก
สำหรับนครเชียงรายเกมค่ะ จัดระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแข่งขันจำนวน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา ทั้งประเภทชายและหญิง ประกอบด้วยกรีฑา ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด เซปักตะกร้อ เปตอง เปตองชูตติ้ง แบดมินตัน เทเบิลเทนนิส หมากฮอส และหมากรุก สามารถร่วมชมและเชียร์ให้กำลังใจแก่นักกีฬาตลอดการแข่งขันนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นอร์ท ดอท สปอร์ต สแลช ที เอช ดอท คอม หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก นครเชียงรายเกมครั้งที่ สามสิบแปด ค่ะ
ครับก็ให้กำลังใจกับนักกีฬา สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ในขณะนี้